วันนี้เราจะมาทำแขนฟิลิปปินส์ค่ะ เป็นแขนอย่างนี้นะคะ แขนฟิลิปปินส์ แขนฟิลิปปินส์ทำมาจากแขนเสื้อเบื้องต้น หรือแขนเสื้อทรงกระบอกนะคะ แล้วเราก็จะมีการแยกหัวแขน เพื่อที่จะรูดให้แขนหัวแขนพองนะคะ ความยาวหรือขนาดของแขนเสื้อ เราเอามาจากแขนเสื้อในแบบ pattern เรานะคะ แขนหน้าบวกแขนหลัง แล้วเอามาทำเป็นแขนอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ
ถั่วส้ม
เริ่มแรก เริ่มจากพับแขนพับกระดาษเป็นสันทบนะคะ พับกระดาษเป็นสันทบตามยาวค่ะ สูตรการทำแขนนะคะ เราเอามาจาก วงแขนเสื้อในแบบนะคะ แขนหน้าบวกแขนหลังนะคะ ในแพทเทิร์นของเรา ความยาวก็ตามต้องการที่เราต้องการนะคะ เริ่มได้เลยนะคะ พับกระดาษเป็นสันทบอย่างนี้นะคะ ตามยาว จากนั้น วัดจากริมกระดาษลงมาสองเซนนะคะ เป็นเส้นหัวแขน จากเส้นหัวแขนวัดลงมา ยี่สิบ เซนเป็นความยาวของแขนเสื้อค่ะ แล้วก็ขีดเส้นเชื่อมนะคะ จากหัวแขนวัดลงมา สิบสามจุดห้า ค่ะ สิบสามจุดห้า ได้มาจากวงแขนหน้าบวกวงแขนหลังนะคะ แล้วก็เอาไปหารสี่ วงแขนหน้าบวกวงแขนหลัง ลบสิบหารสี่แล้วก็บวกห้านะคะ จะได้เท่ากับ สิบสามจุดห้า ค่ะ จากนั้นก็ขีดเส้นเชื่อมตรงอย่างนี้ได้เลยนะคะ เมื่อได้เส้นอย่างนี้แล้วเราก็จะขีดเส้นทะแยงค่ะ ให้ได้เท่ากับครึ่งของวงแขนนะคะ วงแขนหน้าบวกวงแขนหลัง ของเราวัดได้ สี่สิบสี่ นะคะ แบ่งครึ่งก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบสอง เซนค่ะ แล้วก็ขีดเส้นทะแยงมุมจากหัวแขน ลงมานะคะ จะได้เป็นลักษณะอย่างนี้ แล้วก็แบ่งครึ่งค่ะ นะคะ แบ่งเป็นสามส่วน หนึ่งส่วนแบ่งครึ่งนะคะ สองส่วน แล้วก็ ส่วนที่สามค่ะ ส่วนแรกเราจะวัดขึ้นนะคะ หนึ่งจุดแปด ค่ะ ส่วนที่สองจุดกึ่งกลางเราไม่วัดนะคะ ส่วนที่สามเราจะวัดลงครึ่งเซนนะคะ หรือจุดห้าค่ะ ศูนย์จุดห้า นะคะ แล้วก็โค้งค่ะ โดยใช้ไม้นกแก้วโค้งนะคะ โค้งอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็กลับไม้นกแก้วนะคะ ให้จุดเชื่อมต่อกัน ส่วนนี้เขาเรียกว่าวงแขนหลังค่ะ แล้วเราจะเพิ่มอีกจุดห้านะคะ จากส่วนที่สามลงไปอีกจุดห้าค่ะ จะเป็นวงแขนหน้านะคะ แล้วก็ใช้ไม้นกแก้ว ขีด เส้นเชื่อมอย่างนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เส้นแรกจะเป็นแขนหลังค่ะ เส้นที่สองจะเป็นแขนหน้า จากนั้นเราจะมาทำปลายแขนนะคะ ปลายแขนของเรา ได้เท่ากับสามสิบค่ะ ขีดปลายแขน มาสิบห้าเซนนะคะ แล้วก็ขีดเส้นเชื่อมค่ะ เท่านี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อจากนั้นก็กดรอยค่ะ กดรอยออกมานะคะ เราจะกดรอยชิ้นหน้านะคะ เสร็จแล้วกางออกค่ะ ก็จะได้เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เช็ค เช็คหัวแขนนะคะ ให้ได้เท่ากับความยาวไอ้ความกว้างของแขนเสื้อ ในแบบเสื้อพอดีนะคะ เช็คเสร็จเรียบร้อย เราก็ตัดได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยจะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นแม่แบบแขนเสื้อมาตรฐานนะคะ ต่อไปเราจะมาแยกหัวแขนกันนะคะ เป็นแขนฟิลิปปินส์ค่ะ ขีดเส้นแล้วก็ตัดอย่างนี้นะคะ ตัดเกือบขาดนะคะ แต่ไม่ขาดนะคะ แล้วก็ตัดตรงกลางนะคะ เมื่อได้อย่างนี้แล้วเราก็เอากระดาษอื่นมาแทรกนะคะ ใช้เข็มหมุดกัดนะคะ ขีดเส้นกึ่งกลางค่ะ ตรงนี้เราจะยกหัวแขนเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ถ้ายกมากก็จะพองมากค่ะ นะคะ ความพองของหัวแขน ตอนนี้เราทำแขนฟิลิปปินส์นะคะ แยกแยกหัวแขนอย่างนี้นะคะ เราทำเสื้อแขนเสื้อเบื้องต้นเสร็จแล้วก็มาแยกอย่างนี้เลยค่ะ ด้านบนอย่างนี้นะคะ ขีดเส้นเชื่อมต่อกัน จากนั้นให้ยกหัวแขนขึ้นไปอีกสามเซนค่ะ แขนสูงนะคะ แล้วก็ให้โค้งใหม่ค่ะ ตรงนี้เกินออกไปไม่เป็นไรนะคะ ตัดทิ้งได้เลยค่ะ โค้งให้สวยงามนะคะ เดี๋ยวเราติดสกอตเทปไว้เลยนะคะ แกะเข็มหมุดออกได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยอย่างนี้แล้วก็ตัดได้เลยนะคะ ความกว้างตรงนี้แล้วแต่ชอบนะคะ ถ้าใครอยากได้กว้างกว่านี้ แขนก็จะพองมากค่ะ ความพองตามต้องการนะคะ แขนฟิลิปปินส์ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แขนฟิลิปปินส์ เวลาเวลาเอาไปเย็บกับตัวเสื้อนะคะ เราจะ ให้เย็บห่างๆนะคะ สองเส้นคือเส้นล่างและก็เส้นบนอย่างนี้นะคะ ตรงกลางไม่ต้องเย็บนะคะ สองเส้น ประกบกันนะคะ แล้วก็ลูด รูดให้ได้ตาม ตาม pattern ในวงแขนเสื้อของเรานะคะ เวลาเข้าอย่าลืมลดแขนเสื้อในตัว pattern นะคะ ลดไปสองเซนถึง สองจุดห้า นะคะ ถ้าเราไม่ลดแขน แขนจะตกนะคะ แขนฟิลิปปินส์เสร็จแล้วค่ะ ความยาวตามชอบนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แขนฟิลิปปินส์ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัย จะถามหรือมีปัญหาอะไรก็ถามมาได้เลยนะคะ เรายินดีตอบค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ทัน ก็ย้อน ย้อนดูได้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรก สำหรับคลิปนี้แขนฟิลิปปินส์ เราก็ เสร็จเรียบร้อยก็จบแค่นี้ค่ะ พบกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ เราจะทำอะไรเดี๋ยวเราจะบอกเพื่อนๆคราวหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ